ประมาณนี้ค่ะพี่น้อง เพราะว่ายายรัศมีมีลูกสี่ขาเนาะค่ะ เสาร์อาทิตย์ถึงจะเป็นวันหยุด ก็พาลูกพาเต่ามาย่างคือเก่าค่ะ มื้อหนึ่งก็ยี่สิบสี่ชั่วโมงซ้ำเก่าอยู่ดิพี่น้อง แต่ก็แปลกค่ะ ตอนมาเป็นครีเอเตอร์นี่รู้สึกว่า เวลาสิเดินเร็วกว่าปกติค่ะพี่น้อง เรายังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ แต่ว่าเวลาก็ผ่านไปตะปาค่ะ ก็ชีวิตยายรัศมีเป็นประมาณนี้เนาะพี่น้อง มีลูกสี่ขา พาเพิ่นมาย่างค่ะ ว่ายายรัศมีต้องการคลิปมาลงทุกมือ พ่อเฮ็ดก็ต้องทายเอาเฮ็ดเนาะค่ะ ชีวิตของยายรัศมีก็สิตะปาค่ะ ก็ชีวิตยายรัศมีเป็นประมาณนี้เนาะพี่น้อง มีลูกสี่ขา พาเพิ่นมาย่างค่ะ ที่ประมาณนี้ค่ะพี่น้อง เพราะว่ายายรัศมีมีลูกสี่ขาเนาะค่ะ เสาร์อาทิตย์ถึงจะเป็นวันหยุด ก็พาลูกพาเต่ามาย่างคือเก่าคืน ข้างบนเพิ่นก็สิประมาณนี้ค่ะ เฮ็ดจางหางอยู่เนาะพี่น้องหันภาษาอีสานก็สิเอิ้นว่าจางหางเนาะค่ะ เพราะว่าที่ประมาณนี้ค่ะพี่น้อง เพราะว่ายายรัศมีมีลูกสี่ขาเนาะค่ะ เสาร์อาทิตย์ถึงจะเป็นวันหยุด ก็พาลูกพาเต่ามาย่างคือเก่าค่ะออกบ้านเหมือนเดิมเนาะค่ะยายรัศมีก็บ่มีหยังค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ชีวิตของยายรัศมีเนาะค่ะ เรียบง่ายเนาะพี่น้อง ซ้ำบรรยากาศ คันแม่นช่วงหน้าฮ้อนนี่ นาเดินมากๆเลยดิค่ะ หน้าหนาวก็จะแบบว่า ออกแบบเรียบง่ายเนาะพี่น้อง จันทร์ถึงศุกร์ก็ทำงาน เสาร์อาทิตย์หยุด ก็จะประมาณนี้ค่ะตะปาค่ะ ก็ชีวิตยายรัศมีเป็นประมาณนี้เนาะพี่น้อง มีลูกสี่ขา พาเพิ่นมาย่างค่ะ ขึ้น ข้างบนเพิ่นก็สิประมาณนี้ค่ะ เฮ็ดจางหางอยู่เนาะพี่น้องหันภาษาอีสานก็สิเอิ้นว่าจางหางเนาะค่ะ เพราะว่าแค่ได้มาเดินชมได้มาสูดอากาศบริสุทธิ์เนาะค่ะ ได้มาชื่นชมธรรมชาติ นี่ก็เป็นความสุข ได้ชื่นชมเฮาก็มีความสุขค่ะ ถ้าคนรักธรรมชาติเนาะค่ะ ก็จะรู้ว่าความสุขเป็นก็ยังอุดมสมบูรณ์ของเพิ่นผืนป่าเนาะขึ้น ข้างบนเพิ่นก็สิประมาณนี้ค่ะ เฮ็ดจางหางอยู่เนาะพี่น้องหันภาษาอีสานก็สิเอิ้นว่าจางหางเนาะค่ะ เพราะว่าขึ้น ข้างบนเพิ่นก็สิประมาณนี้ค่ะ เฮ็ดจางหางอยู่เนาะพี่น้องหันภาษาอีสานก็สิเอิ้นว่าจางหางเนาะค่ะ เพราะว่าบรรยากาศ คันแม่นช่วงหน้าฮ้อนนี่ นาเดินมากๆเลยดิค่ะ หน้าหนาวก็จะแบบว่า ประมาณนี้ค่ะพี่น้อง เพราะว่ายายรัศมีมีลูกสี่ขาเนาะค่ะ เสาร์อาทิตย์ถึงจะเป็นวันหยุด ก็พาลูกพาเต่ามาย่างคือเก่าค่ะครีเอเตอร์พี่น้อง สามีก็เริ่มสิคุ้นชินนิดนิดเนาะค่ะ ในการเป็นครีเอเตอร์ของยายรัศมีเนาะค่ะ เพิ่นก็ลูกออกแบบเรียบง่ายเนาะพี่น้อง จันทร์ถึงศุกร์ก็ทำงาน เสาร์อาทิตย์หยุด ก็จะประมาณนี้ค่ะตะปาค่ะ ก็ชีวิตยายรัศมีเป็นประมาณนี้เนาะพี่น้อง มีลูกสี่ขา พาเพิ่นมาย่างค่ะ ตะปาค่ะ ก็ชีวิตยายรัศมีเป็นประมาณนี้เนาะพี่น้อง มีลูกสี่ขา พาเพิ่นมาย่างค่ะ แค่ได้มาเดินชมได้มาสูดอากาศบริสุทธิ์เนาะค่ะ ได้มาชื่นชมธรรมชาติ นี่ก็เป็นความสุขพาเพิ่นออกมาเดินเนาะค่ะพี่น้อง การมาเป็นรวดเร็วมากค่ะยี่สิบสี่ชั่วโมงรู้สึกว่าจะเร็ว เร็วกว่าปกติเนาะ ยายรัศมี มือใดกับผ้าเขาเริ่มจะไม่มีใบแล้วเนาะ ใบเขาก็เริ่มร่วงหล่นลงมาข้างล่างเนาะค่ะ นี่ก็คือบรรยากาศหน้าหนาวเนาะพี่น้องจ๋า ถ้าผู้ใดอยากตามรับคนที่มักธรรมชาติเนาะพี่น้อง การได้มาเดินในป่า ได้มองชื่นชมหาสิ่งที่เฮามักเนาะค่ะ เดินมาก็จะเจอเห็ด ยายรัศมีเป็นคนมักเห็ดเนาะพี่น้อง ออกบ้านเหมือนเดิมเนาะค่ะ ยายรัศมีก็บ่มีหยังค่ะ ประมาณนี้ค่ะชีวิตของยายรัศมีเนาะค่ะ เรียบง่ายเนาะพี่น้อง ถึงจะเป็นวันธรรมทำงานเนาะค่ะ เรามีลูกสี่ขาก็ต้องพาเขาออกมาเดินอยู่ดีค่ะ ก็ต้องพาเอาเขาออกนอก มือหนึ่งกับยี่สิบสี่ชั่วโมงซ้ำเก่าอยู่ดิพี่น้อง แต่ก็แปลกค่ะ ตอนมาเป็นครีเอเตอร์นี่รู้สึกว่า เวลาประมาณนี้ค่ะพี่น้อง เพราะว่ายายรัศมีมีลูกสี่ขาเนาะค่ะ เสาร์อาทิตย์ถึงจะเป็นวันหยุด ก็พาลูกพาเต่ามาย่างคือเก่าค่ะตะปาค่ะ ก็ชีวิตยายรัศมีเป็นประมาณนี้เนาะพี่น้อง มีลูกสี่ขา พาเพิ่นมาย่างค่ะ รวดเร็วมากค่ะยี่สิบสี่ชั่วโมงรู้สึกว่าจะเร็ว เร็วกว่าปกติเนาะ ยายรัศมี มือใดกับผ้าเขาขึ้น ข้างบนเพิ่นก็สิประมาณนี้ค่ะ เฮ็ดจางหางอยู่เนาะพี่น้องหันภาษาอีสานก็สิเอิ้นว่าจางหางเนาะค่ะ เพราะว่าบรรยากาศ คันแม่นช่วงหน้าร้อนนี่ นาเดินมากๆเลยดิค่ะ หน้าหนาวก็จะแบบว่า นอกบ้านเหมือนเดิมเนาะค่ะ ยายรัศมีก็บ่มีหยังค่ะ ประมาณนี้ค่ะชีวิตของยายรัศมีเนาะค่ะเรียบง่ายเนาะพี่น้อง สำกับ กับได้บรรยากาศไปอีกแบบนึงค่ะพี่น้อง หน้าหนาว อย่างนี้เราก็จะเห็นใบไม้ที่ร่วงโรยเนาะค่ะ ร่วงโรยลงพื้น ถึงจะเป็นวันทำมาทำงานเนาะค่ะ เรามีลูกสี่ขาก็ต้องพาเขาออกมาเดินอยู่ดีค่ะ ก็ต้องพาเอาเขาออกนอกรับคนที่มักธรรมชาติเนาะพี่น้อง การได้มาเดินในป่า ได้มองชื่นชมหาสิ่งที่เฮามักเนาะค่ะ เดินมาก็จะเจอเห็ด ยายรัศมีเป็นคนมักเห็ดเนาะพี่น้อง ครีเอเตอร์พี่น้อง สามีก็เริ่มสิคุ้นชินนิดนิดเนาะค่ะ ในการเป็นครีเอเตอร์ของยายรัศมีเนาะค่ะ เพิ่นก็ลูกได้ชื่นชมเฮาก็มีความสุขค่ะ ถ้าคนรักธรรมชาติเนาะค่ะ ก็จะรู้ว่า ความสุขเป็นติดชีวิตยายรัศมีเนาะค่ะ ยายรัศมีใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกบ้านเหมือนเดิมเนาะค่ะ ยายรัศมีก็บ่มีหยังค่ะ ประมาณนี้ค่ะชีวิตของยายรัศมีเนาะค่ะเรียบง่ายเนาะพี่น้อง ซ้ำบรรยากาศ คันแม่นช่วงหน้าฮ้อนนี่ นาเดินมากๆเลยดิค่ะ หน้าหนาวก็จะแบบว่า ถึงจะเป็นวันทำมาทำงานเนาะค่ะ เรามีลูกสี่ขาก็ต้องพาเขาออกมาเดินอยู่ดีค่ะ ก็ต้องพาเอาเขาออกเนาะ เพราะว่าเราต้องพาเขาออกมาเดินเป็นกิจวัตรประจำวันเนาะค่ะ ได้เบิ่งบรรยากาศป่าพี่น้อง ป่าอันอุดมสมบูรณ์เนาะค่ะออกแบบเรียบง่ายเนาะพี่น้อง จันทร์ถึงศุกร์ก็ทำงาน เสาร์อาทิตย์หยุด ก็จะประมาณนี้ค่ะก็จะเจอเห็ด ยายรัศมีเป็นคนมักเห็ดนะพี่น้อง ว่ายายรัศมีต้องการคลิปมาลงทุกมือ พ่อเห็ดก็ต้องทายเอาเห็ดเนาะค่ะ ชีวิตของยายรัศมีก็ครีเอเตอร์พี่น้อง สามีก็เริ่มสิคุ้นชินนิดนิดเนาะค่ะ ในการเป็นครีเอเตอร์ของยายรัศมีเนาะค่ะ เพิ่นก็รู้ มือหนึ่งก็ยี่สิบสี่ชั่วโมงซ้ำเก่าอยู่ดิพี่น้อง แต่ก็แปลกค่ะ ตอนมาเป็นครีเอเตอร์นี่รู้สึกว่า เวลา ถึงจะเป็นวันทำมาทำงานเนาะค่ะ เรามีลูกสี่ขาก็ต้องพาเขาออกมาเดินอยู่ดีค่ะ ก็ต้องพาเอาเขาออกนอกกับ กับได้บรรยากาศไปอีกแบบนึงค่ะพี่น้อง หน้าหนาว อย่างนี้เราก็จะเห็นใบไม้ที่ร่วงโรยเนาะค่ะ ร่วงโรยลงพื้น มื้อหนึ่งก็ยี่สิบสี่ชั่วโมงซ้ำเก่าอยู่ดิพี่น้อง แต่ก็แปลกค่ะ ตอนมาเป็นครีเอเตอร์นี่รู้สึกว่า เวลาสิเดินเร็วกว่าปกติค่ะพี่น้อง เรายังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ แต่ว่าเวลาก็ผ่านไปรวดเร็วมากค่ะ ยี่สิบสี่ชั่วโมงรู้สึกว่าจะเร็วเร็วกว่าปกติเนาะยายรัศมี มือใดกับผ้าเขาเริ่มจะไม่มีใบแล้วเนาะ ใบเขาก็เริ่มร่วงหล่นลงมาข้างล่างเนาะค่ะ นี่ก็คือบรรยากาศหน้าหนาวเนาะพี่น้องจ๋า ถ้าพูดได้อยากตามบรรยากาศ คันแม่นช่วงหน้าฮ้อนนี่ นาเดินมากๆเลยดิค่ะ หน้าหนาวก็จะแบบว่า ขึ้น ข้างบนเพิ่นก็สิประมาณนี้ค่ะ เฮ็ดจางหางอยู่เนาะพี่น้องคันภาษาอีสานก็สิเอิ้นว่าจางหางเนาะค่ะ เพราะว่า